Explore the principles of heaven and earth. Aspire to grasp the thousand changes of the cosmos.
และนี่ก็เป็นสกินใหม่ของ Violet นะคะทุกคนกับสกิน Dragon Millennium Shining Star ค่ะทุกคน Oh my god และคลิปนี้เนี่ย Enjoy ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ ตอนแรกคิดว่าสกินของ v e r l e s เนี่ยสุดแล้วค่ะทุกคน แต่ Violet เนี่ยสุดกว่าอีกนะคะสำหรับ เอฟเฟกต์สกิลตัวละคร เอฟเฟกต์สกิน แต่ว่าราคาเนี่ยก็ห่างกันมากๆเลยนะคะสำหรับสกินนี้ทุกคนสามารถซื้อได้เลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คูปองนั่นเอง พร้อมกับกรอบโปรไฟล์นะคะ และมีเอฟเฟกต์สกิลและท่าวาร์ปสุดอลังการด้วยนั่นเอง มาเปิดมาแค่นี้มันก็กินขาดแล้วค่ะทุกคนสำหรับสกินระดับ Dragon Legacy เนี่ยรู้สึกว่าจะเข้ามาหลายสกินมากๆนะทุกคนและก็มีกรอบเนี่ยหลายสีเหมือนกันนะคะตั้งแต่สกินของ Florentino นะคะก็จะเป็นสีส้มสีเข้มหน่อยนะคะมาถึงสีทองนะทุกคนไม่รู้ทองหรือเหลืองนะคะก็น่าจะเป็นสีทองนะคะแล้วก็มีสีเขียวนะทุกคนแล้วก็มีสีส้มเข้มนะคะแล้วก็มีสีชมพูเข้มนะคะต่างระดับกันไปเรื่อยๆนะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
และในส่วนสกินของ Grakk เนี่ย สีก็แตกต่างไปอีกค่ะทุกคนสำหรับสกินนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้เข้ามากดรับทุกคนวันที่สิบนี้นะคะเขาแจกฟรีนั่นเองนะรู้สึกว่ากรอบจะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มไปเลยนะทุกคนเข้ามาในหน้าสะสมสกินเหล่าทวยเทพนะทุกคนตอนนี้เนี่ย Enjoy ก็มีแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ สกินนะคะของ Violet เนี่ยเข้ามาวันนี้นะทุกคนอีกสองสกินเนี่ยเป็นของลุยแล้วก็บิจานบิจานอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าของลุยเนี่ยอีกห้าวันเลยนะคะกว่าจะเข้ามายังไงก็รอติดตามนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนั่นเองเราไปลุ้นสกินของ Violet กันก่อนดีกว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยสกินของ Violet เนี่ยเราสามารถซื้อได้เลยนะคะทุกคน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คูปองนะคะอาจจะแพงนิดนึงแต่มันอาจจะดูง่ายไปไงทุกคนคลิปนี้ Enjoy เลยขอแบบมาจัดกล่องสุ่มเลยละกันเนี่ยกล่องละห้าคูปองนั่นเองนั่นแหละค่ะทุกคนเราก็ต้องมาลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะออกง่ายหรือออกยากนั่นเองก่อนที่เราจะลุ้นกันนะคะ Enjoy ต้องขอแวะเติมคูปองก่อนนะคะที่ร้านนี้เลยค่ะ
โกลเด้นเติมเกม เติมคูปอง ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมทั้งในเว็บและไลน์เติม ROV บนเว็บ เร็วสุดๆ ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราเติมคูปองกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะกล่องสุ่มสำหรับสายอยากวัดดวงนั่นเองนะคะทุกคนก็หนึ่งร้อยกล่องห้าร้อยคูปองเหมือนเดิมนะคะถ้าจอยเนี่ยเปิดไปหนึ่งร้อยกล่องแล้วมันได้นะทุกคนจะเป็นอะไรที่คุ้มอีกแล้วนะคะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเอนจอยขอเปิดทีละห้าสิบกล่องนะคะทุกคนสองร้อยห้าสิบคูปองนั่นเองจัดมาทุกคนวัดดวงกันไปเลยนะคะห้าสิบกล่องแรกว่าไง มา Violet ขอหน่อยละกัน หรือเปล่า โอเค มีลุ้นนิดนึงนะทุกคน ไม่ได้นะคะห้าสิบกล่องรอบที่สองนะคะทุกคน ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะจังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละหนึ่งร้อยกล่อง โอ้โห เราเสียไปแล้วนะคะหนึ่งร้อยกล่องไม่ออกทุกคนรอบนี้ Enjoy ขอเปิดไปที่เก้าสิบเก้ากล่องเลยละกันนะคะเลขแบบสวยๆเลยทุกคนถ้าได้ก็คือได้นะคะทุกคนถ้าไม่ได้ก็ลุ้นกันต่อนะจัดมาค่ะทุกคนเก้าสิบเก้ากล่องนะทุกคนเลขสวยๆเลยนะคะยังไงก็ต้องมาแล้วแหละอืมจัดมา โอ้โห หรือว่าเราจะไม่มีดวงแล้ววะทุกคน ไม่มานะคะกดไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากล่องนะเอาให้มันสักสองร้อยกล่องนะทุกคนมา หนึ่งกล่องนี้นะคะ จะได้ครบสองร้อยกล่องสักที โอเคก็ หนึ่งพัน คูปองนะคะกับสองร้อยกล่องที่ไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนหนึ่งร้อยเก้าสิบคูปองนะคะก็จะอยู่ที่สามสิบแปดกล่องจริงๆเราไม่ควรเปิดเกินสองร้อยสามสิบแปดกล่องนะทุกคนเอาเป็นว่าเราจะเปิดไปที่สามสิบกล่องละกันนะคะสองร้อยสามสิบกล่องนะทุกคนถ้าได้ก็ถือว่าโอเคถ้าไม่ได้ก็พังนะ พังยับเลยมาขอเหอะ skin Violet โอ้ ได้เฉย โอ้ my god โหทุกคนยิ้มแก้มบานแล้วนะคะจังหวะนี้
Millennia's history, the Starry Chronicles are passed on.
โอ้ my god ไม่คิดว่าจะออกนะทุกคนสองร้อยสามสิบกล่องนะคะ นี่กรอบโปรไฟล์นะคะเรียบร้อยค่ะทุกคนก็ได้ราคาที่ลดลงมาแค่ลบสี่สิบคูปองแค่นั้นเองทุกคนมันก็ไม่ต่างอะไรกันเลยนะเอาจริงๆแต่ก็นิดนึงอ่ะก็ยังดีนะคะโอเคและในที่สุดเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนกดสวมใส่ไปก่อนเลยนะคะสำหรับ skin ของ Violet ทุกคนเราก็จะได้แค่กรอบโปรไฟล์มาแค่นั้นเลยนะคะส่วนของกรอบ Dragon Legacy เนี่ยก็จะสีไม่เหมือนคนอื่นเลยนะสำหรับ Effect Skill แล้วก็ Effect Skin เนี่ยมันมีเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะคะ Enjoy รู้สึกว่ามันมีเปลี่ยนเยอะนะถ้าวาร์ปก็มีนะคะประมาณนี้นะทุกคนราคามันก็แตกต่างกันของที่ได้เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ของ Violet เนี่ยแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะ นอกจากกรอบโปรไฟล์นั่นเอง ในส่วนของกรอบโปรไฟล์เนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกต์ที่เปลี่ยนนะคะ ทุกคนนี่เลยนะ ก็จะเป็นภาพนิ่งๆ ประมาณนี้นะคะของ Violet นั่นเองสำหรับในหน้าต่างตรงนี้ทุกคนมังกรใหญ่มากนะคะ ส่วนชุดเนี่ยโมเดลเนี่ยออกไปทางแนวน่ารักนะทุกคนอืมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะและก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันไปค่ะทุกคนเราเข้าไปดูเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินของ Violet กันก่อนดีกว่านะ โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับสกินของ Violet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มีมังกรเปลี่ยนสีด้วยนะคะ อันนี้คือตอนที่เรายืนอยู่เฉยๆนะ ยังไม่ได้ทำอะไรนั่นเองนะคะนี่
The universe as a board, the stars as game pieces.
โห โอ้โห
<laughs> Never mind who commands the void. Watch me break this game wide open.
เสียงนี่ คือแบบ เปลี่ยนเยอะมากนะทุกคนเสียงนี่คือแบบน่ารักเลยนะคะ แล้วคือสกินนี้มันจะแบบอลังการไปไหนอ่ะทุกคนดูดิ เรามาดูสกิลแรกกันก่อนดีกว่านะคะ เป็นสกิลเคลื่อนที่นั่นเอง รู้สึกว่าจะไม่ กลิ้งแล้วนะ
Why should I borrow the light of the sun and the moon?
คะทุกคน จะเป็นการกระโดดไปข้างหน้ามากกว่านะ
The climate ever-changing.
นี่ไง เป็นการกระโดดหมุนตัวไปข้างหน้านะ คะ
Stars stream like a tapestry.
นี่ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับยิงธรรมดานะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่มีปืนนะคะทุกคน แต่ว่ากระสุนเนี่ยออกมาจากปากมังกรนะสำหรับสกิลที่สองนะทุกคน เป็นสกิลลดความเร็วนะคะ
Dwelling high with the North Star.
Oh my god เดี๋ยว
The skilled hand plucks stars.
ว้าวอลังการไปไหนอะ่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะสำหรับสกิล ultimate นั่นเอง
The dragon's tail lies with the stars.
Oh my god อีกทีนะทุกคน
The moon parts from the constellation.
ดูดิมาเป็นประตูมังกรเลยนะคะ
The dragon's tail lies with the stars.
โอเค สวยอะทุกคนเอาจริงๆมันสวยมากเลยนะ สวยกว่าของเวอร์เลสอีกนะ
The skilled hand.
ไม่ควรพลาดนะ เอาจริงๆ สกินนี้ทุกคนควรมีนะคะ สวยจริงนะ ก็เหล่าทวยเทพปีนี้นะคะ เป็นอะไรที่อลังการมากๆนะคะ โอเค สุดท้ายนี้ทุกคนท่าวาร์ปของไวโอเลตนั่นเอง
The universe.
จัดมา
<laughs> As the year ends with the Four Seasons festivities, one should return.
Oh my god สำหรับท่าวาร์ปเนี่ยส่วนตัวเลยนะเอนจอยรู้สึกว่ามันยังไม่ได้แบบว่าอลังการขนาดนั้นนะ
The climate ever-changing. Let as the year ends with the Four Seasons festivities.
แต่ถ้าดูรวมๆแล้วเนี่ยก็อลังการทุกสกิลเลยค่ะทุกคน แค่สกิลแรกเนี่ยเวลากลิ้งเนี่ยแล้วเราไม่ได้ยิงนะทุกคนดูดิ เวลาท่าเดินก็เปลี่ยนนะคะ โอเค สกินนี้ถือว่ากินขาดนะสำหรับโมเดลหลายๆอย่างนะทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ยังมีสกินที่ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาอีก สองสาม สกินนะ เอ็นจอยก็ ต้องขอตัว
The light of the sun and the moon.
ลาไปก่อนค่ะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Stars stream like a tapestry.